สุดปังปังปังปรังปังปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง Pretty girls on my basie สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now. Hey yeah. สวยดูที่หูดูที่ตาดูทางหน้าสวย If you look I'm in น่ากวาวใจเป้าไม่ได้อวย
น้องนี่งามแต่งามว่างามใบงามเงางามปลาล่ำปลาเหลืองามหาปอตะเจ้าน้องกินข้าวกับไออย่างอย่ามางามอีแน่งามพิลิงามขนาดบ้าสามารถอีแอ
กระจอกกระจกบอกคอยแน่ไพงามสุดในแดนนี้บังหน้าบังตากะใครแน่อยู่เดมันใช่อีลา follow your way
สวยแบบตุเยวาตานาเบะไอโกะเลยสุยลองพุ่งลายตุยอาริกาโต
จากใจจริงๆไม่จกตาดานุดูนาดานุภาฝากถึงคนที่ชอบมาจ้า
มาเองมาเองไม่พูดดีกว่า
สุดปังปัง